แต่มึงจะยิ้มทำไม
ยังขำเลยบูม
ไม่ดูหน้าแล้วไม่อยาก
ไม่ต้องกลัวซ้ำกับใคร และไม่ได้เหมือนเขาแน่นอน ได้ข่าวว่าเขาว่าดี
ไม่ดูหน้าแล้วไม่อยาก โอ้แต่มึงจะยิ้มทำไม
ยังขำเลยบูม
ไม่ดูหน้าแล้วไม่อยาก
ใช่
ใช่คุณภาพระดับ บี ซี เลยปะ เขาเรียกว่า
ใช่ใช่
อ๋อกูลืมตอนนี้คนดูเห็นหน้ากูอยู่ อ๋อกูลืมตอนนี้คนดูเห็นหน้ากูอยู่
เฮ้ยโดดร่มเก่งว่ะโดดอยากโดด
เย้
ไม่ไม่ในเกมเนาะ
มาดิบูม
ในในเกมเนาะในเกม
โดนแล้ว
โดนไม่รู้กี่รอบแล้วไม่ยอมมา
ในเกมครับใจเย็นใจเย็น
หัวให้ซุงนี่
โดดเก่งไม่ใช่เหรอไหนโดดให้ดูดิ
ยาสยาสนะมันแดกดันผมทุกคนเห็นทุกคนเป็นพยาน
เออ
ผมยังไม่
ผมไม่ได้อะไร
ผมยังไม่ทำอะไรเลย
ไม่
พี่พี่รับรู้ได้ถึงประโยคเลย
ผมยังไม่ได้ทำอะไรคุณเลยคุณบูม
ผมว่าผมว่าบูมต้องโดนสั่ง
ทำไมทำไมไม่ได้เหรอ
ทุกคนต้องเห็นบูมหลังกล้อง
ก็อยาก ก็จะดู ทำไมทำไม
ไม่ต้องแก้ตัวไม่ทันแล้ว
ทำไมพูดผิดตรงไหนก็โดดเก่งไงก็โดดให้ดูในในเกม
คนละน้ำเสียงเลย
เฮ้ย
อะไรครับ
กูโดดมาอยู่ตรงนี้ได้ด้วยมึงโดดมาได้ปะ
ไหนไหนดูดิดีกว่า
เลยใช่ไหม
ถูก
พูดธรรมดาเขาเรียกพูดธรรมดา
ถูก
เออต้องถาม
เหมือนแบบ
อะ
มาสัมภาษณ์หน้าสื่อ
ถูก
มึงลองปิดไลฟ์ดิ
คืออะไรหรอ
ปิดไลฟ์แล้วถามใหม่อ่ะปิดไลฟ์แล้วถามใหม่อ่ะ
จะถามอะไรเยอะแยะ
พี่บูมไม่เคยดุเลยใช่ไหม
ถูก
พูดธรรมดาเขาเรียกพูดธรรมดา
ถูก
เออต้องถาม
เหมือนแบบ
อะ
มาสัมภาษณ์หน้าสื่อ
ถูก
มึงลองปิดไลฟ์ดิ
คืออะไรหรอ
ปิดไลฟ์แล้วถามใหม่อ่ะปิดไลฟ์แล้วถามใหม่อ่ะ
จะถามอะไรเยอะแยะ
ถูก
ไม่เคย
แต่มึงจะยิ้มทำไม
ยังขำเลยบูม
ไม่ดูหน้าแล้วไม่อยาก โอ้แต่มึงจะยิ้มทำไม
ยังขำเลยบูม
ไม่ดูหน้าแล้วไม่อยาก โอ้แต่มึงจะยิ้มทำไม
ยังขำเลยบูม
ไม่ดูหน้าแล้ว
จะให้ไปรับปะเนี่ยหรือยังไง
ไม่ไปครับแต่จะเล่นเกมต่อครับ
บูมบูมไปหาเอง
ติดเกมจัดอะ เล่นเนี่ย
อ่าแล้วให้
ห้าชั่วโมง
แล้วแล้วให้ติดอะไรครับตอนนี้ติดเกมก็ดีแล้วเนาะ เออ
งามอยู่
อืมอืม
สองแง่สองงามอยู่บู
ดีแล้วครับทำไมมันทำไม
มา
ถ้าเสียงเกมมันซ้อนหมด
ผมจะไปแต่ว่าบูมไม่ให้ไปครับ
ไปไหน
ผมว่าต้องประท้วง
ทวงอะไรก่อน
ผมว่าต้องส่ง message ประท้วงบูมบอกว่าทำไมไม่ให้ผมไป
เออ
ไปไหนครับ
ผมแค่ต้องการเพื่อนไปเดินซุปเปอร์
ซุงบูมเป็นอะไรกันซุงบูมเป็นอะไรกัน
ไม่ไป
ไปดิบูม
เป็นไร
บูมอยู่ห้องมันก็เหงา
เป็นอะไรกันดีอะ
ไม่เป็น
ไม่
เลิกกินก่อนเร็ว
ไม่
เลิกกินก่อนเร็ว
เขาบอกอัปเดตโคขุนหน่อย
เอ่อน้ำหนักเกือบห้าโลแล้วครับ ตอนนี้ตัวเบลเลอร์เลย
ไม่ต่างจากเจ้าของว่ะ
ได้ทีเอาใหญ่
เลี้ยงกันเลี้ยงกัน
ถ้าจังหวะเมื่อกี้โมเป็นคนพูดใช่ไหมไอซูมันก็จะด่าโมกับโมว่า
เอา
อะไรน้อยใจอะไร น้อยใจอะไร
เฉย
น้อยใจอะไรเอ่ย
เออ ธรรมดาที่ไหน อ่ะดู
ภาพสีพระจันทร์สดใส
ที่วีน
สีพระจันทร์สีอะไรพระจันทร์สีอะไรเหรอ
สีเหลือง
ทำไมอ่ะ
ทำไม
เออ
ทำไมอ่ะ
ทำไม
ทำไมอ่ะทำไมทำไมไม่ชอบ
ทำไมอ่ะ
คุณก็ต้องมีเหตุผลไงคุณก็ต้องมีเหตุผลด้วย
มันแสบตาไงพระอาทิตย์ไง
อ๋อนี่กูโดนอีกแล้วนะกูโดนอีกแล้ว
ล่วงหน้านะคะพี่ซู
อ้าววันเกิดลุงเหรอ
Happy birthday
ยังยังอีกนานเลยพี่
หน้านน
เอช บี ดี ล่วงหน้านะคะพี่ซุง
อ้าววันเกิดลุงเหรอ
Happy birthday
ยังยังอีกนานเลยพี่
หน้านน
ไปเด็ก
อ่ะ
ไปไปพูดแล้วตัดตัดแล้วไม่คืนคำ
หยอกหยอกไม่ไปครับ
หยอกอะไร
ไม่ไปครับ
ว่าเต้เราก็ขับรถไปบ้านมันเลย
เออเดี๋ยวเราขับแน่นอน
เออ
เฮ้ยมาแล้วมา
โอ้ shit โอ้ shit โอ้ shit
เว้นระยะเอาไว้มันคงไม่ดี เข้ามาใกล้ชิดอีกนิดมันคงดีกว่าไหมเธอ ที่ตรงนั้นมันไกลดูจะไม่ดี เข้ามาอีกนิดให้ฉันได้มีโอกาสจะทำให้หัวใจเราได้เต้นแรง และให้ฉันมีโอกาสจะได้รู้ว่าใจเราตรงกันไหม ขยับเข้ามาใกล้ชิดอีกนิดอีกนิดคงดีใกล้ชิดวันนี้สักนิดคงดีกว่าระยะที่ทำให้หัวใจเราได้ใกล้กัน
เมื่อกี้เนี้ยกูไม่ได้ตั้งใจนะเว้ย แต่เนี้ยกูตั้งใจ